สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านเนาะคะเมื่อนี้เนาะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดปู่ 578เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของปู่กระลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ซื้อเพิ่นซื้อไว้หยังก่อนลูกศิษย์ปู
งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันอีกเนาะค่ะว่า ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
งวดวันที่
บักขานทอง
หนึ่งมิถุนายน พศ 2566 ค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ปูว่าเด่นให้เก้าวิ่งเก้าด้วยพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับล่างเก้า
มันก็ออกเบิ้ลเนาะ
ครับปู
ค่ะ
มันก็ถือคือเก่าเด้
มาเบิ่น ปูเลขปูน่ะบนกับแม่นอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งน่ะ
อ่าส่วนกับเนื้องกันยัง
ปูไปเอาตะหนึ่งปูว่าตัดศูนย์ออกปูว่า โอ้ยมาศูนย์
เอาสองตัวบันเอาสองตัว
เนาะปูเนาะ
อ่า
อืม
เลขกับฟันว่าเอียงก็ว่าหั่น
ฝันว่ารถ
รถเฮีย
รถเสีย
รถหาย
รถหาย
อือรถหาย
ค่ะ
ออกเก้าเก้า
เก้าสองมันมีเก้าสองมันมาเก้าสองตัวเนาะปูเนาะ
เออเก้าสองหนึ่งแต่ว่ามันผัดออกเก้าเก้าว่านี่
เก้าเก้า
ลักสิบแน่นอนอยู่ดอกลักสิบอืม
แน่นอนหลักสิบปูเพราะว่านี่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ให้เก่ามาล่างให้เก่าหลักสิบ
บานี้ คิด คิดสูตรใหม่ได้บาทนี่
ครับสูตรใหม่
เลขตาราง
ครับปู
เข้าทุกงวดขอแต่ว่าเขาจับสองตัวเท่านั้นพ่ออ้าวมันจะใส่เยอะกันเลยก็ได้
เอา ครับ อ่านู่นถังทอง อืมเอากัดลงไปนั่นแหละกัดลงไป
หนีโอ้ยมึน
เออ
มันจะเอาไปผูกว่าอีหลีหรือบ่ไว้ฮะ
นั่นละอืม อ่าเอาถังทองพ่อได้บ่เหงานะปู
มันก็เข้าได้เหรอว่างั้นน่ะ
อ่าครับปู
ในหลอกนั่นว่า
ในล็อกเก้าคันปู
หลักสูตรมันก็มีนะ
ถ้าลักศูนย์นี่
ปล่อยตัวเดียวขึ้นทุกท้าย ปูดำมาบอกศูนย์สาม
ครับ อ
อืม
ปล่อยตัวเดียวศูนย์สาม
ื ม
มันก็เลยว่าพูดก็เว่าอยู่อยู่บ่แล้วเว้าอยู่บ่เท่าว่า
ครับ
มันเสียย่านมันออกรหัสประจำตัวของศูนย์สาม
อืม อืมแมนครับเด็กครึ่ง
แม่นค่ะปู่
เอาสูตรใหม่บ่ปู
บ่บ่ได้จักบาทปูลงได้สูตรใหม่มา
งวด เอาสูตรใหม่ สูตรใหม่ท่านผู้ชมงวดนี้สูตรใหม่
สมมติว่าเลขมันออกจังที่ออกศูนย์เจ็ด
ครับ
เขาตั้งหกเป็นตารางเด้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เขาที่จับเลขหรือเป็นเลขตาราง
เอาปูอันนี้ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดได้มาตรใส่ศูนย์เจ็ดเนี่ย
เอาออกเก้าศูนย์เจ็ดเด้
อ่ากะงวดอ๋อไล่ย้อนหลังบ่ปู
อ่าไล่ย้อนหลังให้เบิ่ง
ไล่ย้อนหลัง ไล่ย้อนหลัง
ค่ะ ปูไรหย่อนแล้วเนาะหลังให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เก้าบวกศูนย์ได้เก้ากับศูนย์จับเก้ากับศูนย์ยิงใส่เลย
ครับอืม
ออกเก้าศูนย์หก
ครับ
วันนี้เก้า
มันก็หลายตัวที่ปูนี่เขาว่าตั้งเก้าตัว
หลายหลายตัวแต่ว่า
ครับ
มันว่าท่านจะตัด
อืม
มันว่าท่านได้ตัด
ครับ
แต่ว่าเลขตารางมันหลายมันมันเก้าตัวมันบ่ไหว
แต่สูตรปูสูตรอันปูกับแม่นเด้สูตรที่ปูไอ้ได้ศูนย์กับหนึ่งน่ะ
ก็ ฮะ ก็ ออกศูนย์หนึ่งเก้า
ครับ
เก้าบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งนั่นเห็นปะ
ครับ
เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่ง
ครับ
มาตัวหนึ่งมันก็มาศูนย์
ศูนย์มาศูนย์
อ่าบ้านนี้ก็เก้าบวกศูนย์อีกบ้านนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งคือเก่า
ครับ อืม
เลขมันมาศูนย์กับหนึ่งคือเก่าบ้านนี้ที่แปดไปบวกหลักสิบบวกเนี่ยมันก็เข่าคือเก่า
ครับ
ถ้าบ่มีอยู่ในหันคือบ่ถือมันออกย้อนหลังงวดก้อนผู้ให้ศูนย์สองศูนย์สามสูตรที่เฮ็ดนั่นว่าโอ้ยผิดงวดเดียวงวดว่าหันกับเข่าเลยล่ะ
แมน สูตรที่ปูได้ศูนย์กับหนึ่งงวดเมื่อกี้กับแม่นปู
นะเด่นศูนย์มันบ่ส้นศูนย์มันมันบ่ออก
ส้นศูนย์ กับ
มันก็เลยมาออกสิบเก้า
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะมันบ่ออกมานี่มาเฮ็ด มันออกน้ำกุ่นโอ้ยสูตรเก่าน่ะแน่นอนเลยสูตรเก่ามันบ่หลายตัวเนาะ
และสูตร สูตรเมื่อกี้กับแม่นนี่ปูแต่ว่าปูไปตัดศูนย์น่ะเอาสูตรเมื่อกี้เนี่ย
แปดบวกหลักสิบบนแปดบวกศูนย์ก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่มันจะมาบน
ครับ
บาทนี่ศูนย์สามเก้าเก้า
ครับ
นี่คือเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่
กัน
มาพบบนเฮ้ยโมเมนศูนย์สองสี่เป็นสามเป็นสามมันมาครบบนมันได้สามมาครบบนมันได้สามอะฮะ
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าให้ผิดแล้ว เพราะว่าศูนย์หนึ่งเก้าล่างมันออกหัวขาอืมได้เจ็ดนี่
ครับ
เป็นแปดเป็นศูนย์เป็นสองเป็นสามได้แปดได้สองได้ศูนย์ได้สามได้สี่นี่ มาควบบนมาหันตัดแปดออก
ครับ
เห็นว่า
ครับ
เลขมันส้นศูนย์ได้เก้ากับศูนย์มาบนเห็นว่านี่
ครับ
มันส้นศูนย์ยิ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ออกศูนย์สาม
อ่า แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งที่ปูได้ศูนย์กับหนึ่งอ่ะปูไป
พูดเลยบาดนี้
เอาเขียน เอาสูตรคือที่ได้ศูนย์กับหนึ่งเมื่อกี้นะครับล่อง
บาดนี้ครับ
สูตรที่ได้ศูนย์กับหนึ่ง
เด่นบนตกเป็นที่แปดบาดนี้หกบ่เด่นนะตัวเด่นก็คือ
ครับปู
นี่ละนี่เท่านี้
เน้น
อืม
ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะปูเนาะ
ยังบ่ท่านได้ออกก็คือตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามตัวนะปูเนาะเก้าศูนย์หกออกไปแล้วเอา
ตัวนี้ ตัวนี้ เออ ออกไปแล้ว เขาว่า
ปูขีดเน้นให้นะเนี่ยขีดเน้นให้นะ
สิเอาให้ออกจนเบิดทุกพระองค์
อ่า ขีดเน้นให้นะปู
ฮะ
ขีดเน้นให้นะครับ ขีดนี่สามตัวตัวเน้นเนี่ยอ่าเพิ่นเพิ่นจะได้เน้นเน้นๆจองไว้ก่อนเลย
นี่ละ รหัสประจำ
ปู
อืม
จัดหนักเล่นบ่เนี่ย จัดหนักไว้เลย
เออมันมีเท่านี้ละ
<laughs> ชุดล่างเนี่ยปูล่างเนี่ยยัง
ล่าง
ผู้ใหญ่ใจะดีมายัง
เอาลักหน่วยไป
เอาของปูไปก่อนก็ได้ล่าง
ล่อลักสิบ
อ่าล่อหลักสิบล่าง
ล่าง มา
หน่วย หลักหน่วยโอปู
หลักหน่วย
ครับ ครับ
ได้เก้า
อ่า ได้เก้า
นี่คือสูตรหลักหน่วย
สูตรหลักหน่วย
เก้าบวกห้า
ได้สี่
สี่ไปบวกแปด
สิบสอง
สิบสอง
สองดับ
สองดับ
เหลือหน่วยเก้ากับสี่
เก้ากับสี่
ว่ามันจะไปน้ำกันมันบ่ไป
ครับมันมา
ผู้ใหญ่ใจดีมา
อ่า
หลักสิบเก้าผู้ใหญ่ใจดี
กับปูแมน อ่า เอางวดนี้ปูป่ะเนี่ย
โอ้
งวดนี้เก้าศูนย์สาม
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
สิบสองสอง
ต้องไปบวกกับห้า
สองบวกห้าเป็นเจ็ด
เจ็ดต้องไปบวกกับแปดเป็นสิบห้าขึ้น นี่คือหลัก
เอา สิบหาตัวปูอ่า
โอ้ เป็นที่ห้า
ครับ
อืม
หลักหน่วย
นี่คือหลักหน่วยนะ
ครับหน่วยล่าง
ล่อสิบบ้า
ครับ
ล่อหลักสิบ มีสอง
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีห้า
ยังถ้าได้ตัดได้นี่
ครับ
มีห้า
ครับ
เดี๋ยวที่ตัดบัตรนี่
หลักหน่วยล่าง ครับปู
ศูนย์หนึ่งเก้าล่างออก
หก
หกห้า
ห้า
ศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้าบวกหกบวกห้าสิบเอ็ดยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดหนึ่งดับล่างมาหั่นนั่นนี่
ครับ
เป็นสิบเป็นสิบหก
เป็นยี่สิบเอ็ด
เป็นยี่สิบเอ็ด
ดับล่างหนึ่ง
หนึ่งดับล่าง
อ่า เอาวันนี้เลยปู
อืมมันมีหนึ่ง
ครับ
มานี่เก้าศูนย์สามเก้าเก้า
ครับ
สิบสองบวกสิบแปด
เป็นสามสิบค่ะ
ศูนย์ดับศูนย์ดับล่าง
บ่มีศูนย์อันนี้บ่มีศูนย์ปู
ค่ะ
เหลือเท่านี้ล่อหลักสิบนะ
ครับผม
มันที่หนึ่งเดือนหก ไม่มาใส่เออหลักสิบมาใส่
ค่ะปู ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะในทางของปู่ 578 เนาะค่ะหมวดวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2566 เนาะค่ะ ปูไห่เนาะค่ะ วิ่งบน 9 กับ 0 เนาะค่ะ ปูจับคู่ให้902 904 905 906 เนาะค่ะ ปูว่ากลับตัวน้ำเนาะค่ะ ก็จะมี 02 40 50 60หลักกะลดผู้ว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะหนึ่ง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 ปูว่าเนาะค่ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหลักกะล่างหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยปูไหมาสองเจ็ดห้าเนาะค่ะ ปูว่ารอหลักสิบจากผู้ใหญ่ใจดีก่อนเนาะค่ะจังจะมาประกบคู่ให้ที่หลังเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ